สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ Doc Plant นะคะ อี พี นี้เราจะพาไปติดตามดูกันว่า หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการแยกหน่อต้นไม้หลักแสน อย่างต้นหูช้างด่างเหลืองไปแล้ว สี่ วันนะคะ ด้วยวิธีเทคนิคของเราก็คือการไม่ล้างรากนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาดูกันว่าหลังจากที่เราเนี่ยแยกหน่อไปแล้ว เจ็ด หน่อนะคะ แล้วก็ได้ไข่มาอีก แปดถึงเก้า ใบนะคะ มาดูกันว่าต้นแม่หลังจากที่เราแยกหน่อไปโดยที่ที่เราเคลมว่าบาดเจ็บแล้วก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยล้มตายน้อยที่สุด แล้วก็ต้นไม้เนี่ยฟื้นตัวไวที่สุดเนี่ยเรามาดูกันว่าจะดีจริงอย่างที่เราเคลมกันหรือเปล่านะคะ ต้นไม้จะยังรอดดีไหม แตกใบใหม่ได้หรือเปล่า แล้วก็ต้นหน่อที่เราปลูกไปแล้วนั้นเป็นยังไงกันบ้างรอดดีหรือว่าใบเขียวใบร่วงไปหมดแล้วเราไปดูกันค่ะ
นี้นะคะ
ก็จะเป็นต้นแม่นะคะ หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการแยกหน่อเขาไปหมดแล้วเนี่ย
ในคลิปเก่านะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูก็จะเห็นว่าเขา
ยังมีต้นลูกหรือว่าหน่อที่ยังไม่ได้แทงใบเนี่ยหลงเหลืออยู่นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มาดูกันปรากฏว่าน้องเนี่ยแทงใบใหม่แล้วก็เปิดด่างไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ถึงแม้ว่าเราจะทำการแยกหน่อน้องไปเนี่ยก็แสดงว่าน้องยังมีการเจริญเติบโตได้ตามปกตินะคะ แล้วก็หน่ออื่นๆนะคะ อย่างเช่นหน่อนี้อ่าหน่อเขาเนี่ยก็ ยังอยู่ดีอยู่นะคะ ก็ยังไม่แห้งไป ยังไม่เหี่ยวไป ยังไม่สีคล้ำไปนะคะ ก็ค่อนข้างจะมีสุขภาพดี
แล้วก็มาดูหน่ออื่นนะคะ
ก็มาดูหน่อนี้ อ่า อันนี้ก็จะยังเป็นหน่อที่ยังแข็งแรงอยู่ แล้วก็เริ่มที่จะ
แทงตุ่มที่ ใหญ่ขึ้นเยอะขึ้นด้วยนะคะ
อันนี้ก็แสดงว่าน้องเนี่ยยังโอเคอยู่กับการแยกหน่อไปถึงเจ็ดหน่อ ซึ่งน้องมีบาดแผลรอบต้นเลยทีเดียว เพราะว่าหน่อเขาเนี่ยเยอะมากนะคะ อีกอย่างนึงที่เป็นสัญญาณบอกว่าน้องเนี่ยยังแข็งแรงดีอยู่นั่นก็คือน้องสามารถ แตกใบใหม่ได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือใบใหม่นะคะ หลังจากที่เราเนี่ย ได้แยกหน่อไปแค่สองวันนะคะ น้องก็ได้ทำการแทงใบใหม่แล้วเรียบร้อย การที่เราจะดูว่าต้นไม้แทงใบใหม่แล้วเขายังแข็งแรงสารอาหารเพียงพอหรือเปล่าก็คือดูที่ขนาดใบนะคะ ถ้าหากว่าต้นไม้เนี่ยยังมีสารอาหารที่เพียงพอเนี่ยขนาดใบเขาก็จะใหญ่เนาะ แต่ถ้าหากว่าใบเขาเล็กลงหรือกลายเป็นใบเผือกเนี่ยอันนั้นเนี่ยแสดงว่าสารอาหารอาจจะไม่พอหรือว่าการที่เราแยกหน่อเข้าไปเนี่ยเขาได้รับความกระทบกระเทือนมากนะคะ ทั้งระบบ ท่อลำเลียงเลี้ยงน้ำเลี้ยงอาหาร แล้วก็ระบบรากเนี่ยทำให้เขามีการเจริญเติบโตที่ชะงักลงไปทำให้ใบใหม่ของเขาการเล็กลงนะคะ แล้วก็เรามาดูต้นลูก ทั้งเจ็ดกันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อันนี้ต้นที่หนึ่งน้องก็อันนี้ด่างนะคะ เห็นไหมคะด่าง น้องก็แข็งแรงดีนะคะ อันนี้ใบเขาเป็นจุดเป็นรูเดิมอยู่แล้วเนาะตรงนี้ดูลำต้นดูอะไรเขาก็ยังแข็งแรงดีขอบใบอะไรก็ไม่ไหม้นะคะ แสดงว่า น้องโอเค แล้วก็อันนี้เราเลี้ยงแบบไม่ได้อบเลยนะคะ ก็คือหลังจากที่เราแยกหน่อเราก็เลี้ยง Open Air เลี้ยงลงดิน ก็อันนี้ต้นที่สองค่ะ อันนี้สวยมากเลย อืม อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นไรนะคะ เขากำลังกัดด่างเพิ่มขึ้นนะคะ ตรงชายใบตรงนี้นะคะ ต้นก็แข็งแรงแล้วก็ ต้นที่สามค่ะ ต้นนี้ที่ตอนแรกเนี่ยยังเป็นใบอ่อนอยู่ตอนนี้เขาก็เริ่มตั้งท้องนะคะนี่ค่ะ เขาเริ่มตั้งท้องใบใหม่ ถ้าหากว่าต้นไม้เนี่ยสามารถตั้งท้องใบใหม่ผลิใบใหม่ได้เนี่ยแสดงว่าเขาแข็งแรงดีมากรากเดินดีมากนี่ขนาดเราเพิ่งชำเขามาได้แค่ สามสี่ วันเท่านั้นนะคะต้นที่สี่อ่าอันนี้เจริญงอกงามไปอีกก็คือ แทงหลอดแล้วนะคะ ไม่ใช่แค่ตั้งท้องนะคะ มีหลอดใหม่เลย ต้นนี้ก็ด่างนะคะ จะเห็นส่วนใหญ่ถ้าเปิดด่างเริ่มเริ่มแรกๆเนี่ยเขาจะเปิดที่หูก่อนนะ อันนี้ก็เป็นทริคหนึ่งที่เพื่อนๆเนี่ยจะเอาไว้เลือกซื้อหูช้างด่างเหลืองที่เขามาขายเป็นแบบต้นลุ้นด่าง ต้นแม่ด่าง แต่ว่าลูกเขียวสายลุ้นอะไรพวกนี้เพื่อนๆก็ต้องขอดูที่หูใบนะคะ ว่าหูใบเนี่ยเริ่มเปิดด่างหรือยัง ถ้าหากว่าหูใบเนี่ยเริ่มเปิดด่างเขาก็จะมีโอกาสด่างเยอะขึ้นนะคะ อันนี้ก็ต้นที่ห้านะคะ ก็ น้องเปิดด่างแล้วเหมือนกัน อันนี้น้องก็มีใบใหม่แล้วเหมือนกันนะคะ แข็งแรงดีนะคะ ต้นที่หกนะคะ อันนี้จะ เขียวเยอะกว่าต้นอื่นหน่อยนะคะ แต่ว่าก็เปิดด่างที่หูใบแล้วเหมือนกันนะคะ
ส่วนใบใหม่ก็กางแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าใบใหม่เขาเนี่ยเปิดด่างหรือเปล่านะคะ
ของเราเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยจะมีด่างตรงที่หูเนี่ยทุกต้นเลยนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกทริคหนึ่งนะคะสำหรับการเลือกซื้อต้นไม้สำหรับสายลุ้นนะคะ พวกลูกเขียวแม่ด่าง ลุ้นด่างใบถัดไป เพื่อนๆเห็นอย่างนี้ก็คือเป็น ลูกที่เกิดจากแม่ด่างจริงนะ อันนี้นอกจากเพื่อนๆจะได้ดูการอัปเดตว่าต้นไม้เป็นยังไงนะคะ ก็คือยังได้ทริคในการดูต้นไม้สายลุ้นอีกด้วยนะคะสำหรับ
คนที่ไม่อยากซื้อต้นไม้แพง เป็นสายลุ้นชอบมาลุ้นเอาอะไรเงี้ยก็มีทริคให้
ค่ะ ก็ครบไปแล้วนะคะสำหรับต้นไม้ของเราทุกต้นเลยก็ผลดีเกินคาดนะคะวิธีนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ อี พี นี้ลาไปก่อนกับ Doc Plant เจอกันคราวหน้าอย่าลืมติดตาม Doc Plant นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ